Super Chart โดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย อันดับที่ สาม ต่าย อรทัยกับเพลงสิมาฮักหยังตอนนี้
มาไขว่คว้าหยังยามน้องเบิดใจ
สวัสดีค่ะ ต่าย อรทัยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจที่ทุกคนขอเข้ามาในรายการนะคะ จนทำให้เพลงสิมาฮักหยังตอนนี้นะคะ ก็ยังคงอยู่ในชาร์ตนะคะ ขอบคุณสำหรับ คนแต่งเพลงเพลงนี้นะคะ คุณเจี๊ยบนิสานะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่จินนี่ภูไทยนะคะ ที่ เรียบเรียงดนตรีเพลงนี้ให้นะคะ เพราะมากๆนะคะ เพราะตั้งแต่ต้นฉบับแล้วนะคะ ตั้งแต่ไกด์ที่ส่งมาให้ต่ายซ้อมแล้วนะคะ ก็ ยิ่งพอเพลงนี้ออกไปนะคะ ทุกคนให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ทั้ง ชื่นชอบในท่วงทำนองของเพลง ความหมายของเพลงแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็ยังบอกว่าชอบมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยนะคะ ก็ดีใจแห้งนะคะ ที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เพลงก็ยังอยู่ในชาร์ตมาตลอดเลยนะคะ น่าจะเป็น เพลงที่มีความหมายที่ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนที่เผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ เขาจะก้าวผ่านเหตุการณ์ที่มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเนี่ย เขาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจนะคะ สำหรับหลายๆคนที่เผชิญเรื่องราวคล้ายๆเพลงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจผ่านเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ได้มีโอกาสได้ฟังด้วยจ้า สิมาฮักหยังตอนนี้จ้า
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย
ยามน้องเบิดใจ